สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับทีมงานอีซูซุเพียมกว่ามิเตอร์สาขากุฉินารายณ์นะครับกับผมเซลโดนะครับผม
ค่ะ หนูเซลทิพย์ค่ะ
อ่านะครับ วันนี้เราอยู่ไหนกันนะครับต้องทิพย์
วันนี้เราอยู่ที่สวนปันมาค่ะ
อ่าสวนปันมาเป็นไร่เกษตรที่เป็นแปลงสาธิตสำหรับชาวอำเภอเขาวงของเรานะครับ ผมตัวนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เขาก็จะจัดกิจกรรม อะไรนะครับผม
อบรมเกษตรกรค่ะเกี่ยวกับการปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะ
อ่า อืมปลูกข้าวอินทรีย์กันนะครับ ผมว่าเรามารับความรู้ยังไงกันบ้าง แล้วก็จะมีชาวบ้านที่ ฟังอบรมประมาณเกือบหกสิบถึงเกือบร้อยได้เลยนะครับ ผมแล้วก็เราก็จะมีรถมานำเสนอให้ลูกค้าอีกนะครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ในช่วงท้ายรายการเราก็จะมีจับ ชื่อสุ่มเพื่อ ลุ้นรับเครื่อง
รับของรางวัลค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผมโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมโอเคไปกัน
ตอง
เข้ามาเลย ครับนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้มาจากอีซูซุกุฉินารายณ์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ จะเอารถมาโชว์นะครับ ผมแล้วก็ให้ลูกค้าร่วมลงทะเบียนนะครับลุ้นรับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถึงนั้นมอบให้นะครับแล้วก็ผู้ใดลงทะเบียนเขาก็จะได้น้ำขนมได้ทุกคนเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วเขาจะฝากนะครับของอีซูซุของเขานะครับ ผมกับทีมงานฝ่ายขายนะครับกับผู้จัดการนะครับพีเอลนะครับ ผมผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็เซลล์ทิปนะครับ ผมเซลล์ทิปนะครับแล้วก็เซลล์อ่อนนะครับแล้วก็ผมเองเซลล์โดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของอ่าอำเภอเขาวงค่ะเนาะก็คือมื้อนี้ที่จะเพิ่น
เด้อครับรางวัลที่รางวัลแรกนะครับ ผมรางวัลแรกนะครับ
อ่า อ่ะพี่โดดูสิ
ทำอะไรพี่อ่อน
ชื่อใครเอ่ยตืดตืดตืด
ปะภาพรคงเลิศครับผม อ่าเดี๋ยวมารับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวหน่อยเบน